คดีฆาตกรรมปริศนา การเสียชีวิตของ Rey Rivera ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่แปลกประหลาดมาก และน่าฉงนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีรายละเอียดที่ดูเหมือนจะขัดแย้ง จนทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมก็ได้หยิบยกคดีที่แปลกประหลาดอีกหนึ่งคดี มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน โดยเนื้อหาของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับโดยชายที่มีชื่อว่า Rey Rivera เป็นนักเขียนและผู้ผลิตวิดีโอ อายุวัย 32 ปี ที่เพิ่งย้ายจากแคลิฟอร์เนีย มายังเมืองบัลติมอร์ ที่รัฐเมริแลนด์ เพื่อทำงานให้กับบริษัทเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการลงทุน โดยการหายตัวไปของ Rey Rivera โดยในช่วงเย็นของวันที่ 16 พฤษภาคม ในปีพ.ศ. 2549 หลังจากที่ภรรยาของเขาออกไปทำธุระนอกเมือง เรจึงได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน โดยเรนั้นก็รีบเดินทางออกจากบ้านทันที โดยเรก็ไม่ได้ปิดคอมพิวเตอร์ของเขาที่เปิดทิ้งเอาไว้ และ 6 วันต่อมา เรถูกพบเป็นศพอยู่ที่ห้องประชุมที่ไม่มีคนใช้งาน โดยร่างของเขาทะลุหลังคาลงมา ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าอาคารหลัก โดยจุดที่น่าสงสัยของคดีนี้ คือ ร่างกายของเรที่ตกลงมาจากความสูง 14 ชั้น และยังทะลุผ่านหลังคาโลหะที่สร้างขึ้นอย่างแข็งแรง แต่ผู้เชี่ยวชาญได้ชี้ว่าหากเป็นการฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดจากอาคารหลัก แรงส่งจะทำให้ร่างกายเขาตกลงไปไกลกว่าจุดที่พบหลายสิบฟุต และจุดที่น่าสงสัยต่อมา สภาพร่างกายและรองเท้า โดยร่างกายของเรมีรอยฟกช้ำและบาดแผลหลายแห่ง แต่ที่น่าแปลกคือ แว่นตาของเขากลับไม่แตกเสียหาย และรองเท้าแตะของเขาก็ยังอยู่ที่เท้าอย่างน่าประหลาดใจ โดยการชันสูตรพลิกศพไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม และจุดที่น่าสงสัยต่อมา เจ้าหน้าที่ไม่มีหลักฐานจากภาพวงจรปิดว่าเล เดินทางไปยังหลังอาคารหลักได้อย่างไร และไม่มีจุดใดบนหลังคา ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดที่เขา จะสามารถกระโดดลงไปได้ และนอกจากนี้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม ของโรงแรมแห่งนี้ยังยืนยันว่า ไม่มีใครได้ยินเสียงการต่อสู้ หรือเสียงคนตกแต่อย่างใด โดยเหตุการณ์น่าสงสัยก่อนการหายตัวไปของเร โดยในช่วง2 สัปดาห์ก่อนที่เรจะเสียชีวิต สัญญาณเตือนภัยที่บ้านของเร ได้ดังขึ้นถึง2 ครั้ง ในเวลาตีหนึ่ง ทั้งที่ไม่เคยเกิดเหตุเช่นนี้เลย โดยเพื่อนบ้านของเร เห็นว่าเร มีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด และรวมถึงตัวเรนั้น ยังถือไม้เบสบอลไปตรวจสอบรอบๆบ้าน โดยจากการตรวจสอบในห้องทำงานของเร เจ้าหน้าที่ได้พบจดหมายปริศนา ที่แปะเอาไว้อยู่หลังจอคอมพิวเตอร์ โดยจดหมายฉบับนี้ มีข้อความแปลกๆเกี่ยวกับสมาคมลับ ฟรีเมสัน และรายชื่อบุคคลในแวดวงบันเทิง ที่ตัวของเรนั้นชื่นชอบ รวมถึงข้อความอ้างอิงจากภาพยนตร์ The Game ซึ่งมีฉากที่ตัวละคร กระโดดทะลุจากกระจกหลังคา และมีวลีเด็ดที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยการวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่ FBI เจ้าหน้าที่ได้วิเคราะห์จดหมายฉบับนี้ และลงความเห็นว่า จดหมายฉบับนี้ ไม่ใช่จดหมายลาตายแต่อย่างใด แต่เป็นข้อความที่เขียนขึ้นโดยเร ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และอาจมีปัญหาด้านสุขภาพจิต แต่โดยอย่างไรก็ตาม ภรรยาของเรได้ยืนยันว่า เขาเป็นคนที่มีความสุข และไม่มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใด โดยสถานะของคดีนี้ ยังคงเป็นปริศนา โดยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้ว่ากรมตำรวจบัลติมอร์ จะสรุปคดีนี้ว่า อาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่แพทย์ชันสูตรศพและทีมสืบสวน กลับมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยแพทย์ชันสูตร ยังคงระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า ไม่สามารถสรุปได้ และคดีนี้ ยังคงเปิดอยู่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการสืบสวนเพื่อนร่วมงานของเร โดยหนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจ ที่ถูกเปิดเผยคือ มีบุคคลหนึ่ง พยายามที่จะไปรับคอมพิวเตอร์ของเร ที่ตำรวจได้ยึดเอาไว้ หลังจากเกิดเหตุ แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยเจ้าหน้าที่ ได้สืบสวนไปยังเพื่อน และเจ้านายของเร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของคดีนี้ และเขายังคงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ และสั่งห้ามพนักงานในบริษัท คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนี่ยังเพิ่มความน่าสงสัย ให้กับบทบาทของเขาในเหตุการณ์นี้อีกด้วย หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องศุกร์นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ